มีแต่คนบอกว่าน้ำปลาร้าแม่เหรียญถูกด้วยอร่อยด้วยหอมนัวสุดๆ วันนี้จะขอใช้น้ำปลาร้าแม่เหรียญนะคะ มาทำเมนูยำขนมจีนค่ะ เปิดร้านค่ะ ก็ใช้น้ำตาลปี๊บนะคะ หนึ่งช้อน น้ำมะขามเปียกนะคะ ประมาณ สองช้อนนะ แต่อันนี้มันเข้มข้นเลยใส่ หนึ่งช้อนนะคะ น้ำมะนาว หนึ่ง กระเทียมดอง สองนะคะ แล้วก็พริกป่นค่ะ เดี๋ยวใส่แค่นี้ก่อนตามด้วยขนมจีน เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาปลาร้ามาเทฉ่ำๆ ถั่วค่ะ ผักชี หอมแดงนะคะ แล้วก็ถั่วลิสง ปลาทูค่ะ หมูยอ น้ำปลาร้าแม่เหรียญค่ะ คือแบบอยากลองมาก เห็นคอมเมนต์แบบเกี่ยวกับน้ำปลาร้าแม่เหรียญเยอะมาก คือไปซื้อมาเลยอะ อยากลองดูแล้วก็อร่อยจริง หอมนัวแล้วก็ไม่แพงด้วยค่ะ มีใครเคยทานบ้างไหมคะ น้ำปลาร้าแม่เหรียญ หรือว่าใครทานน้ำปลาร้าแบบยี่ห้อไหนแล้วรู้สึกว่าอร่อยนะคะ ก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะ เผื่อคราวหน้านะคะ จะได้ลองเอาน้ำปลาร้าแบบที่หอมๆที่เพื่อนๆบอกว่ามันอร่อยแล้วก็ดีนะคะ ลองมาทำดูบ้างค่ะ มาแชร์กันนะคะ หลายๆคนก็จะได้ไปเป็นประโยชน์ค่ะ เผื่อเขาตามหาน้ำปลาร้าที่แบบอร่อยๆอยู่